อ๋อก็อยู่กับเซิร์ฟ ฮอดดี้ฮอดเดย์ฮอดเดย์นะครับผม
พี่ปิ๊กพี่ปิ๊กมีของป่ะพี่ มีของเปล่าผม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 มีของขวัญให้พี่นะเอาไป
เซตตอนนี้ผมเล่นเซต เซตเก้าสิบ เซตเก้าสิบแล้วก็
เก็บไปเล่นนะพี่อ่ะ
ปืนเก้าสิบครับผมมาตบ คลิปนี้แค่ได้เลยผมไม่มีเฮียอะไรพูดแล้วแล้วเปิดเพลงก่อน
มีก็เฮ้ย
อะไรนะ
ไปแจกกูยังหัวกูเลยเฮียเต้นถูกแบบมึงอะกูไม่เอาหรอก
เอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นตึกเลยขึ้นตึกเลยขึ้นตึกดิขึ้นตึกเลยขึ้นตึก
เจ็ดเจ็ดจะหมดเหรอ
ขึ้นขึ้นตึกเลยขึ้นตึกเลย
ไปแจกแบบมึงอะโอ้ย
ขึ้นตึกขึ้นเลย
กูก็แตกดิ ดูเซตผม
เหรอขึ้นขึ้นตึกมาเอาดิเอาเอาเก้าสิบเอาเอาห้าสิบ
โอ้ย
ดูเซตผมดิพี่ชายผมผมก็แตก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยขึ้นขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนเอาดิเอาดิเอาดิขึ้นขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนเก้าเก้า
โหเห็นไหมแตก
หลังเข้า
หลังเข้าเอาเอาบนก่อนเอาบนก่อน เอาบนเอาเอาเก้าสิบเอาเก้าสิบอุ้ยจะแตกจะแตก
เฮ้ยพี่ชายเฮ้ยพี่ช่วยพี่ชายถมเก้าสิบดิ ยิงมึงก็อย่ายิงกันดิโอ้
เอ้ย ฮัลโหลพี่ชาย
ห้าสิบแตกห้าสิบแตก
ผมได้หัว
ห้าสิบแตกห้าสิบแตก
พี่ชาย
พี่ชาย
เอา
พี่ชายบอกใครใครใครมีห้าสิบให้ผมยืมบ้างอ่ะพี่ชาย
มาที่ผมเอาที่ผมผมมี
ผมได้หัวพี่ชาย
เฮ้ยพี่ชายพี่ชายลองหลัง
ขึ้นขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนเอาเอาบนเอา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 เก้าสิบก่อน
สวัสดีพี่ชาย
เอาเก้าสิบเอาบนก่อนเอาดิเอาดิ
แล้วกูยิงใครเนี่ย
มันไปไหนวะเอ้ยเอ้ย
อ๋อผมจะแตกพี่ชาย
เก้าสิบอยู่นี่เก้าสิบอยู่นี่เก้าสิบอยู่ในนี้ เก้าสิบมืดเก้าสิบมืด
เอ้ยหลังยิงหลังยิง
เก้าสิบมืดแล้ว
เฮ้ยผมผมขึ้นผิดทางนะ
เอ้ย อันนี้มืดเก้าสิบมืดเก้าสิบมืด
มันยิงเข้าฮัลโหลยูนิคอร์นยิงเข้าปะ
ยิงเข้ายิงเข้า
สวัสดีเฮ้ย
มันจบแล้วมันจบแล้ว
ผมลืมอัพไอ้นั่นมาผมลืมอัพ skill มาพี่
โอ้ฮะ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 โอ้แม่ดอกจะ
ผมขอแป๊บ skill ก่อนได้ไหม
เฮ้ย อุ้ย เอาดิเก้าสิบมืดเก้าสิบมืด
มันยิงไม่เข้าเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเอาเลย เข้าเข้าเข้า เก้าสิบเข้าเก้าสิบเข้าเอาดิ
ไอพี่อยู่กับผมพี่อยู่กับผมอยู่กับผมผมจะ
ตบจบจบมาจบมาจบมา
อุ้ยผมโดนแล้วผมโดนแล้วช่วย
ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
ด้วยนะช่วยผมด้วยเอาไปแล้วครับจูจังหวะนี้
เอ้ยห้าสิบมา
จูนะ
เอ้ย
มันตกพี่ตกตกหนึ่งตกหนึ่ง
โดนหลายตี้ โดนหลายตี้โดนหลายตี้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น
ตีด้วยดิเฮ้ย
โดนหลายตี้โดนหลายตี้โดนหลายตี้มาตั้ง
โอเคกำลังขึ้นพี่กำลัง
ตีกูดี เลขห้า
พี่พี่ลุมลุมหมดเลยจังหวะนี้ไม่ไหว
เอาเดี๋ยวเอาเอาเอาตัวบนเอาตัวบนเฮ้ยตัวบนโดนตัวบนโดนตัวบนโดน
อุ้ยอุ้ย
เอาดิ
แตกแตก
เฮ้ย
แตกไหมแตก
เก้าสิบมืดเก้าสิบมืด
ผมผมจะแตกอุ้ยมันลุมอย่างเดียวเลยไม่ไหว
วันนึงถอยถอยถอยอุ้ย
โห
บ้านแดงเหงา
ลักษณะอะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยแม็กแม็กหมดแม็กหมดแป๊บนึงรอพี่ก่อนรอพี่ก่อน
ด้วยบ้านแดงเหงา
มาทางคณะปะเนี่ยกลัวกลัวไม่อิ่มเหรอ
ตีด้วยดี
กลัวไม่กลัวไม่น่าจะอิ่มนะ
ฟิล์มตีดีฟิล์ม
เฮ้ยมึงโพดโพดโพดจะ
ได้เลยพี่ เต้พี่ฟ้า
เอาห้าสิบดิเอาห้าสิบดิ
มึงเอ้ยเอ้ยทีแตก
เก้าสิบ
กับแตกกับแตกหนึ่งกับแตกหนึ่ง เจ็บหนักอยู่เจ็บ เจ็บหนัก เจ็บหนัก
เฮ้ย มึงช่วยกูยิงหรือมึงช่วยกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เคยยิงอยู่ไม่เห็นหรอ
เอาสิแตก
พี่ยูนิคอร์นแตกหนึ่งยูนิคอร์นแตก
เอาดิเอาดิ
ยูนิคอร์นแตกอุ้ย
เฮ้ยมันเยอะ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 
ทำไมปืนมันรัวจังวะ
เอาเดี๋ยวตัวบนนี้เอาเอาตัวนี้เอ้ยตัวนี้มันตัวมัน
โอ้ปืนมันรัวไม่ไหวแล้วน่ะ
เอาเหรอเอาเอาเซนห้าสิบเอาเซนห้าสิบ
เฮ้ยโอเคครับพี่ชาย
ไม่มีหัววะ
เฮ้ยเก้าสิบ
ไม่เห็นอะ
โอ้ไม่มีหัวให้ผมไปหัวอะไรอะ
กูแตกเฮ้ย เฮ้ยเก้าสิบกูแตกเฮ้ย
โง่ไปโง่แตกไหมอะเฮ้ย
เมื่อยิงกูแตกทำไมเฮ้ย
อะไรกูยังไม่ได้ยิงสักตัวตั้งแต่กูเล่นเกมนี้มาเนี่ย
ไอ้เลือกูแตกเฮ้ย เฮ้ยแต่กูแตกเป็นมารีเป็นต้องเป็นมารีแล้วเซตแตกอะเป็นมารีดิ
โหกูโดนลุมเป็นร้อยไอ้เชี่ย
คนคนเล่นก็ประมาณนี้คนเล่นสิบบวกทุกวันนะ
คนลุมเป็นร้อย ไอ้ผมไม่มีหัวหัวอะไรดีวะใส่ใส่ไม่ไม่เถอะ
แม่งจะตั้งบังเกอร์บังใส่กูกูกดกดยาอยู่ แม่ง
Hey, wake up.
เว้ยเซ็ตกูเหี้ย
ว่ากูแตก รวมเป็นร้อยอะ
ใครไม่ได้เซ็ตกูวะ
จากใครอ่ะ
เอ้ยขึ้นตึกเลยขึ้นตึกเลย
เอ้าแตกแตกแตกเมื่อไหร่อะทำไมผมไม่รู้เลยอะ นี่ไงเนี่ยถือปืนโชโก้โชว์สาวอยู่น่ะ
เอ้ยตี้ตี้ไอ้นี่ดิยิงยิงแตกดิตี้ยิงแตกหน่อยดิน้อง
อะไรนะ
ตี้ยิงแตกหน่อยตี้ยิงแตกหน่อย
ยิงแตกยิงแตก
เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ
อุ้ยอุ้ยไม่แตกแล้วนะจะแตก
มาขึ้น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 บนเลยขึ้นบนตึกเลยขึ้นบนตึกเลย
โอ้โหโอ้โหผม
ขึ้นขึ้นขึ้นตึกเลยขึ้นตึกเลย
อุ้ยอุ้ยจะแตกจะแตกจะแตกเนาะจะแตก
ห้าสิบจะแตกขึ้นตึกเลยขึ้นตึกเลย ไอ้ปอนปอนขึ้นตึกปอน ปอนขึ้นตึกเลย ไอ้ตัวตัวตัวดักตึก
อุ้ยเก้าสิบเก้าสิบเก้า
เอาดิเอาดิเอาดิ เอ้ย
สิบอยู่
เออจะแตกจะแตกจะแตก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอา
ขึ้น
สามร้อยมันเอาผมตัวสามร้อยมันเอาผม
เอ้ยผมผมรอมาแล้วผมรอมาแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาดิเอาดิเอาดิ
หลังหลังหลังเยอะหลังเยอะ
หลังเอาเอาหลังเอาตัวฟรีเอาตัวฟรีเอาตัวฟรี
พี่ฟีก็เนี่ยพี่ฟีพี่พี่ไหวไหม
อะไรกูแทงอยู่
อุ้ยจุด
สวยแตกอีกห้าสิบแตก เอาดิเอาดิ
เฮ้ยมันถึงจังวะ
สวยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเคลียร์เคลียร์
เอ้ย ผมเก็บไหม
มึงก็คิดเอา
อิมอิมอิมยูอิมยู
เอ็มเอ็มเอ็ม
กูเล่นแจกกูยังแทงให้พวกมึงอะคิดเอา
อีกตัวหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยโอเคคนดูดูเอาไว้ แล้วผมได้เซตฟาร์มสี่เซตเดอร์
เซ็ตกูไอ้เหี้ยเหลี่ยม
โอ้ คนรู้ไม่ลงเป็นร้อยอ่ะ ไม่ไหวนะ
แตกเลยเชี่ยโดนเป็นร้อย
เอ้ยทำไมปืนมันยิงทำไมปืนปืน เอ ดับเบิลยู มันรัวจังวะ โอ้ไม่ไหวนะเนี่ยคนลงเป็นร้อย
เราขึ้นตึกเลยขึ้นตึกเลย
เอ้ย เอ ดับเบิลยู มันรัวขนาดนั้นเลยเหรอไหนลองเล่นดิ เนี่ยคนลุมเป็นร้อยอ่ะ
เฮ้ยมึงเอาเสื้อยูนิคอร์นมาให้กูดิเฮ้ย
โอ้ไม่ไหวนะเนี่ยคนลุมเป็นพันนะเนี่ย นี่ปืนมันรัวขนาดนั้น
ตอนนี้เล่น
ขอร้อง
ลองเล่นห้าสิบดูเล่นห้าสิบดูเล่นเก้าสิบพอแล้วก็
รีบเหรอ
เล่นห้าสิบพอตามนี้
มันก็ไม่ได้รัวนี่หว่าทำไมแรง
เฮ้ยยูนิคอร์นให้กูดิเฮ้ย
เอ้ยผมแตก
อะไรพี่ เอ้ยเดี๋ยวผมไปอัพฉายาก่อนแม่งดูดไม่ทันเขาเลย
เออห้าสิบแตกเลย โอเคคนดู อ่าเซิร์ชเก้าสิบแตกผมไปละเราปิดสติปิดแล้วมันเกินน่าจะเกินยี่สิบนาทีแล้วล่ะ ถ้าคนโทนก็เล่นเยอะนะเล่นสิบบวกทุกวันนะ ลองมาเล่นดูครับผม เก็บปืนสวยเก็บปืนละ
ฮัลโหลเมื่อกี้อ้าวพวกพี่พี่ไปไหนวะตีผมหน่อยตีผมหน่อยตีผมหน่อย
อุ้ยมืดผมมืดผมมืด ผมไม่ได้เป็นหัวตี้เอ๊ะ
เอาใครหัวเตี้ยพี่
ไอแหกปากไอแหกปากตีดิ
แฮปปัก โอ้สรุปทำไมเขามีเซ็ตเก้าสิบเป็นเยอะจังวะ
มันเติมมา เฮ้ยมันก็สิบเยอะจังวะ
มึงแบบมีใครมีห้าสิบผมยืมสักเซ็ตมั้งอะ
ห้าสิบไม่มีเลยวะ หมดแล้ว
เฮ้ยน้องได้อะไรบ้างน้อง
ได้หัวได้หัวปืนครับพี่ชาย
เอาไปให้หน่อยน้อง
ฮัลโหลไอ้ผมผมขอห้าสิบหน่อยดิใครมีห้าสิบบ้าง มีห้าสิบให้ผมสักเซตสอง
เรามาสิน้อง
เอ้ยอย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่ง
เอ้ยแหกไอ้แหกปากมีมีมี
เอาดิเอาดิ
ปืนปืน
เฮ้ยมึงคมไป
นะครับน้อง
ไอ้เกิดขึ้นตึกเอาเลยเอาเลย
ไอ้ยอยากคน โอ้แอดโคตรคมอ่ะแอดคนเนี้ย
เชี่ยคมไป
แอดคนนี้คมจัง ผมไม่พอนะโหดด้วย
รอรอมันขึ้นดีเอามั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 นดี
ลุมเขาไม่ไหวเนี่ยแอดคนเนี้ยตอนนี้เขา
เฮ้ย
แอดคนนี้เขาโป
เอ้ยขึ้นตึกเลยแล้วรอพร้อมกันรอพร้อมกันนะ รอพร้อมกัน เฮ้ยไปแคมป์ตึกดิเฮ้ย เราผมขึ้นถม
เอ้าดูดิผมเล่นแต่เซตอะไรเนี่ยไม่ไม่มีแบ่งผมมาห้าสิบบาท
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่หัวทุกเม็ดเลยเอาดิเอาดิเอาดิ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เอาดิตามเลย จุบกลับมันจุบมันจุบถอยมันจุบถอยหลัง
ขึ้นตึกขึ้นแล้ว
ขึ้นตึกขึ้นตึกเอาขึ้นตึกเลยขึ้นตึก เอาดิเอาดิ
ใจเย็นซับซับเล่นซับ
เอาดิ จะตาย
เอาอยู่ถอยแล้ว มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วเอาดิไล่ดิไล่ดิ เฮ้ยมึงถึกไป
เฮ้ยโอ้โห จะบอกให้ปิดประตูตีแมว
เอาเหี้ยไอ้เหี้ยนี่แตกสวยเก็บเลยเก็บเลย
เอาผมดิพี่
เอาดิเอาอยู่เอาอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
แตก
แตกแตกแตกเก็บเลยเก็บเลย
ขอดิผมขอได้ปะ
ให้คืนพี่ดิน้องพี่แตกอ่ะ
โอ้ผมผมขอเล่นก่อนดิผมขอเล่นก่อน
สวยสวย
ไอเซนพี่แตกอ่ะน้อง
เดี๋ยวผมคืน เออเออผมขอเล่นก่อน
อ่า
แล้ว
ได้เลยน้องเอาคืนพี่ด้วย
โอเคพี่ชาย
เอา
เดี๋ยวมา
สวยสวย
คืนพี่ด้วย เอาคืนพี่ด้วยนะน้อง
ให้ให้ผมเลยเหรอ
เอาคืนกูดิเฮ้ย
ปนะผมขอเล่นก่อนแล้วกัน
โอเค
มึงก็เล่นดิแล้วมึงเอาคืนกู
เอาแล้วว่าพี่อยากให้ผมอ่ะผม
กูให้กูให้ยืมเล่นแต่กู
ที่ผมยิงทุกเม็ดเลยอ่ะ
แต่กูให้เอาคืนห่าเหลี่ยมนะไอ้เหี้ย
ผมยิงทุกเม็ดอ่ะต้องให้ผมแล้ว
อ่า
ไอ้ยิงถูกไหมกูกูกูต้องเป็นคนกดดีเฮีย
อ๋อครับครับ
กูกูเล่นเก้าสิบกูกดมัน
มาเฮ้ย
แต่เมื่อกี้ผมใส่ทุกเม็ดเลยนะ
อ่า
ฮ่าลุงนี้กูไม่ให้มึงดีกว่าเหลี่ยมไอ้เหี้ย
เมื่อกี้โดนทุกเม็ดนะผมบอกเลยผมมาโดนโดนเขาทุกเม็ดอ่ะ
โดนทุกเม็ด
มึงเหลี่ยมเลยกูเหรอเฮ้ย
ผมยิง
ไม่เหลี่ยมแต่ผมคืนผมคืนแน่เดี๋ยวผมไปคืนในในนรกแล้วกันนะ
ในนรกพ่อมึงอ่ะ
<laughs>
เป็นไรบ้างวะเฮ้ย
เฮ้ยมึงเอามาดิ
พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่ทำไมพี่หนึ่งอึดจังอ่ะพี่ชาย
เฮ้ยมึงเหลี่ยมโคตร
บอกเลยพี่หนึ่งโคตรอึด
เอามาคืนกูดี
แล้วฝากก็เล่นดีครับผมเอ่อปิดคลิปละเจอกัน
เอ้ยเล่นอยู่เห็นปะเนี่ยผมไม่มีเซฟ
มึงไม่มีเซ็ตมึงก็เอามาคืนกูก่อนเฮ้ย
ครับผม
โอ้ผมผมขอยืมเล่น ก่อน
Sound muted.
เฮ้ยมึงก็เอามานี่ก่อนเดี๋ยวกูให้
ขอปิดคลิปก่อน
แลกแลกแลกห้าสิบแลกห้าสิบ
เดี๋ยวคลิปปิดคลิปเราเจอกันครับผม
ได้มาดิ